สวัสดีครับ สวัสดีรอบดึกนะครับผมพบพ้อกันคือเก่าครับกับช่องหนุ่มอุบล ชาแนล นะครับผม สวัสดีอ่า FC น้องคำหล้านะครับเนาะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมกะ มา ดึกแหน่จักหน่อยนะครับเนาะกะพอได้สิเบิ่งอ่าไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม ของ งานคล้ายวันเกิดของน้องคำหล้านะครับผม ซึ่ง อ่า เพิ่งจะไลฟ์ไปนะครับผมแต่ก็บ่ทันได้จบนะครับเนาะ ครับอ่าสำหรับนะครับงานวันเกิดของน้องคำหล้านะครับผมวันคล้ายวันเกิดของน้องคำหล้าในมื้อนี้ นะครับผมในกลุ่มปิดนะครับผมที่เพิ่นจัดในกลุ่มปิดเนาะครับเนาะก็มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะครับเนาะก็พี่น้องหลายคนก็อาจจะได้เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับในกลุ่มปิดนะครับผม มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า เงินมาลัยนะครับเนาะเงินมาลัยก็ถือว่า ได้หลายพอสมควรนะครับเนาะได้หลาย นะครับในมื้อนี้นะครับผมมาลัยได้หลายหมื่นนะครับมื้อนี้ แล้วก็ ตัวอ่าสิ่งนะครับผมที่เซอร์ไพรส์สุดนะครับผมก็ คือนะครับผมอ่า FC นะผมทางอ่า ยู เอ นะครับผมได้ มอบนะครับผม โทรศัพท์นะครับผม ไอโฟน สิบสี่ Pro Max นะครับผม ให้กับ น้องคำหล้านะครับผมซึ่งเป็น ของขวัญ ชิ้นใหญ่สุดแล้วครับในมื้อนี้นะครับ เป็นของขวัญที่ชิ้นใหญ่สุดในมื้อนี้นะครับก็ถือว่า เป็น ของขวัญวันคล้ายวันเกิดนะครับผมให้กับน้องคำหล้านะครับเนาะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ น่า ดีใจน่ายินดีนำนะครับสำหรับน้องคำหล้านะครับเนาะที่มี FC เพิ่นฮักนะครับผมเพิ่นเมตตานะครับผมมีแต่มอบสิ่งดีๆให้นะครับมีแต่มอบสิ่งดีๆให้บ่ว่าจะหลายอย่างนะครับในมื้อนี้นะครับผม สำหรับงานในมื้อนี้ก็ถือว่า ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ น้องคำหล้านะครับผมได้ร้องเพลงนะครับผมหลายเพลงแรงนะครับมื้อนี้เป็นบ่ต่ำกว่าสิบเพลงนะครับบ่ต่ำกว่าสิบเพลงนะครับผม ก็ถือว่าม่วนไปนำกันนะครับเนาะสำหรับผู้ที่ อ่าเข้าไปเบิ่งในกลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวอ่าทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นก็จะ เอามา ลงใน YouTube ต่อนะครับเนาะผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็จั่งท่าเบิ่งนะครับผมจากช่อง YouTube ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ แต่ว่า อี พี นี้ก็ถือว่าม่วนหลายนะครับเนาะเพราะว่ามีศิลปินอ่ามาเซอร์ไพรส์หลายนะครับมีศิลปินมาเซอร์ไพรส์หลาย และ การแสดงแบบบ่มีสคริปต์ก็ถือว่าไหลลื่นม่วนนะครับไหลลื่นม่วนนะครับผมสำหรับอ่า ในเรื่องของงานวันเกิดนะครับผมก็ มีนะครับผมอ่าทีมงานของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะก็ ซื้อเค้กมาอวยพรงานวันเกิดให้กับน้องคำหล้านี่หลายแรงนะครับหลายแรงนะครับเนาะก็ ถือว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในทีมก็ถือว่า ให้ความสำคัญนะครับเนาะกับวันเกิดของน้องคำหล้าในมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมเห็นความสำคัญแล้วก็สามัคคีกันเนาะครับเนาะ สำหรับคอนเสิร์ตในมื้อนี้ก็ ถือว่าเฮ็ดออกมาได้ดีครับเฮ็ดออกมาได้ดีถึงจะบ่มีสคริปต์นะครับเนาะก็ ส่วนใหญ่นะครับผมก็จัดให้ น้องคำหล้านะครับผมเป็นคน ร้องนะครับเป็นคนร้อง เพลงนะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับผมร้องเป็นสิบเพลงแล้วก็มีอ่าศิลปินรับเชิญมานะครับผมก็มีการอ่าร้องคู่กัน แหน่เนาะครับเนาะ จั่งใดพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็จั่งท่าเบิ่งนะครับอ่า อี พี นี้ก็ถือว่าน้องคำหล้าเฮ็ดออกมาได้ดีนะครับเนาะในการร้องเพลงแต่ละเพลงนะครับแล้วก็เพลงใหม่ๆที่บ่ทันได้เคยร้องนะครับเนาะใน อี พี นี้ก็ ร้องหลายเพลงนะครับสำหรับน้องคำหล้านะครับเนาะไผบ่ทันได้เบิ่งก็ จั่งรอติดตามชมนะครับผมทางช่อง YouTube ของเพจหมอลำ เพชรลำเพลินนะครับเนาะ ครับสำหรับอ่า อ่างานวันเกิดนะครับผมใน ในมื้อนี้นะครับเนาะทางอ่าผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางแม่พรนะครับเนาะก็มีการอ่าอวยพร ให้กับน้องคำหล้านะครับเนาะ ก็ถือว่านะครับผม อวยพรได้ได้ดีนะครับเนาะสำหรับอ่า ทางแม่พรแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะเพิ่นก็ มองว่านะครับผมน้องคำหล้าเองนะครับผมก็เหมือน เปรียบเสมือนนะครับผมลูกลูกสาวแท้ๆของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็ พูดจากใจนะครับผมพูดจากใจ อันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะครับเนาะที่ ผู้ใหญ่นะครับผมผู้ใหญ่ เพิ่นให้ความรักความเมตตากับน้องคำหล้านะครับผม หลายนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น ทาง อาจารย์แหน่นะครับเนาะทางเพื่อน ร่วมวงแหน่นะครับเนาะ ได้มา กล่าวคำอวยพรให้กับน้องคำหล้าในมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ทุกคนก็ อยากให้น้องนะครับผมประสบความสำเร็จนะครับเนาะในสิ่งที่ คาดหวังในสิ่งที่ฝันไว้นะครับก็ หวังว่านะครับผมน้องคำหล้าก็ น่าจะ สามารถต่อยอดนะครับผมเฮ็ดให้เจ้าของได้เดินตามฝันแล้วก็ เฮ็ดให้เจ้าของได้เดินถึงฝัน ให้เร็วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ ทุกมื้อนี้ก็ถือว่าเดินทางอ่ามาไกลแล้วนะครับเนาะเดินทางมาไกลแล้ว บ่แม่นเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะว่า น้องก็มีอ่า หลายๆอย่างเนาะครับหลายๆอย่างที่มาผลักดันเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเรื่องของกระแสเองนะครับเรื่องของกระแสเองที่เฮ็ดให้คนรู้จักนะครับเฮ็ดให้คนรู้จักคนติดตามหลายปานนี้นะครับซึ่งมันบ่แม่น เรื่องง่ายนะครับเนาะที่จะ มามาถึงมื้อนี้นะครับผมซึ่งใช้เวลา แค่ประมาณเดือนกว่าๆนะครับเนาะแต่ว่านี่ก็ถือว่าน้องคำหล้าได้เดินทางมาไกลแล้วนะครับก็หวังว่านะครับผม น้องก็ คงจะประสบผลสำเร็จใน อีกบ่ไกลนะครับในอีกบ่โดนนะครับถ้า FC ยังให้การสนับสนุน อย่าง มื้อนี้นะครับอย่างมื้อนี้นะครับผมเห็นว่าล้นหลามแรงนะครับเห็นว่าล้นหลามแรง ว่าสิเป็นเงินมาลัยน้ำใจนะครับเนาะ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับเนาะและ น้องจะต่อยอดได้อีกส่ำใดนะครับเนาะก็ต้องคอยติดตามช่วยส่งกำลังใจนะครับผมให้น้องคำหล้าต่อไปนะครับสำหรับ FC อ่าของน้องคำหล้านะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่จะติดตามน้องคำหล้า อ่าใน อี พี ต่อไปนะครับเนาะก็คือวันที่สิบสี่นะครับผมน้องคำหล้าก็จะมีไปรับเชิญนะครับผมไปรับเชิญ อีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะจั่งใดก็ เข้าไป ติดตามได้นะครับผมเข้าไปติดตามได้นะครับผมความเคลื่อนไหว ของน้องคำหล้านะครับผมทางอ่า YouTube ช่อง หมอลำเพชรลำเพลินต่อไปนะครับเนาะว่า เพิ่นสิ มีแนวทางอ่า หรือว่า สิมีอิหยังต่อนะครับเนาะก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC ทุกคนนะครับผม ได้ อ่าได้ติดตามนะครับผมได้ติดตามได้ อ่าอยากอยากนำเบิ่งนะครับอยากนำเบิ่งนะครับผม อันนี้ก็ถือว่า เพิ่นก็เฮ็ดออกมาได้ดีนะครับผมเฮ็ดออกมาได้ดี อ่าซึ่ง FC หลายคนนะครับผมก็ อยากเข้ามาเบิ่งอยากเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวนะครับผม ของหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ จั่งใดก็ ฝากพี่น้องนะครับผม เข้าไปนะครับผมช่วยสนับสนุนอ่าหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมเพราะว่าเพิ่นก็เขาจะตั้งมาสามปีนะครับเขาจะตั้งมาสามปี FC ก็ถือว่า ทางโลกโซเชียลก็บ่ทันได้หลายปานใดนะครับเนาะ ถ้าแม่น แฟนคลับ FC เข้าไปสนับสนุนช่วยเพิ่นนะครับเนาะก็เฮ็ดให้วงนะครับผมสามารถ อ่า เติบโตขึ้นเร็วนะครับเติบโตขึ้นเร็วแฟนคลับ FC หลายนะครับก็เฮ็ดให้ คนรู้จักวงหลายนะครับผมบ่ว่าไปแสดงอยู่ไสแฟนคลับ FC ก็ จะไปเบิ่งหลายนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับผมให้กับ วงหมอลำได้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่า อ่าทางหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นก็ได้ เดินมาถูกทางแล้วครับ เดินมาถูกทางแล้ว เพราะว่า อ่าวงมันต้องมีกระแสนะครับ มันถึงจะ ขับเคลื่อนไปได้เร็วนะครับเนาะขับเคลื่อนไปได้เร็วถ้าบ่มีกระแสมันก็จะไปได้ช้าแหน่จักหน่อยนะครับ อันนี้ถ้ามีกระแสนี่ก็ อ่าแฟนคลับ FC เข้ามาติดตามหลายนะครับ ผมก็จะเฮ็ดให้ ก็จะเฮ็ดให้นะครับผม อ่ามีคนรู้จักหลายขึ้นนะครับผม คนอยากไปเบิ่งนะครับผมถ้ามาแสดงใกล้ๆคน ไผอยู่ใกล้ผู้นั้นก็อยากเข้าไปเบิ่งนะครับผมอยากเข้าไปเบิ่งก็มันก็จะเป็นการสนับสนุนนะครับผมให้ วงได้มี งานมี มีงานเพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเนาะสำหรับอ่า วงหมอลำเพชรลำเพลินนะครับเนาะจะได้ก็ฝากเข้าไปติดตาม ต่อได้นะครับผมในตามต่อได้นะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังต่อไปนะครับผม ใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดึกแล้วนะครับเนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับจะได้ก็ฝาก กดติดตามช่องหนุ่มอุบล ชาแนล ให้นำแหน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ